แบบนี้ เอ่อ พาไปดูโดควอนหน่อย โดควอน <laughs> หลังจากโดนจับที่มอนเตเนโกรนะครับ ก็มีการยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวนะครับ แรกๆเหมือนจะได้นะ แต่ว่า เอ่อ ตอนนี้ศาลกลับลำแล้วนะ บอกว่าไม่ได้นะ highest court นะ High Court in Montenegro นะครับ ปฏิเสธแล้วนะครับ overturn early decision ตอนแรกตัดสินใจให้ประกันตัวแล้วนะครับ ใช้วงเงินค้ำประกันนะ อาจจะเป็นเหรียญลูน่า <laughs> เหรียญลูน่าเยอะ เอาอย่างอื่นมาค้ำประกันนะ ปรากฏว่าตอนนี้กลับลำนะ สุดท้ายตอนนี้โดควอนต้อง remain in jail นะครับ ก็ต้องกลับไปอยู่ในอยู่ในคุกอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าศาลตัดสินล่าสุดบอกไม่เอานะ ไม่ให้ประกันตัวแล้วนะครับ อ่ะ น่าสนใจสำหรับคุณโดควอนนะ พามาดูที่คุณอีลอน มัสก์หน่อยนะฮะ ก็เป็นข่าวข่าวไปเมื่อวานนะ เรื่องของ เอ่อ การออกมาให้สัมภาษณ์นะ บอกว่าก็ยังคงชื่นชอบน้องหมาอยู่ดี เพราะน้องหมาเนี่ยมันดูเป็นมิตรกับคน หมามันเป็นสัตว์ที่เป็นมิตรกับคน เพราะฉะนั้นก็ชอบน้องหมาอยู่ดี นั้น เอ่อ ใครจะใครจะซื้อไม่ซื้อก็แล้วแต่นะฮะ ไม่ได้เป็นการคล้ายๆกับว่าไม่ต้องมาซื้อตามก็ได้นะครับ แต่ว่าผมชอบน้องหมา ผมยังชอบ Doge อยู่นะครับ แล้วก็ Doge เนี่ยหลายคนก็มองว่าไม่มี Fundamental อะไรต่างๆนานานะครับ ล่าสุดฮะ ผมบอกได้เลยว่าตอนนี้ เอ่อ เหมือนจะไม่แน่แล้วนะครับ เพราะว่า Ordinal ฮะ ผู้ที่ทำ เอ็น เอฟ ที ใน ใน เอ่อ ใน Bitcoin นะ กำลังจะย้าย ไม่ใช่กำลังจะย้าย กำลังจะ copy and paste นะเอาโปรเจกต์เดียวกันเนี่ย เอ็น เอฟ ที เนี่ยมาสร้างบน Doge ด้วยนะฮะ ก็น่าสนใจนะว่าน้อง Doge จะมีแอปพลิเคชันเกิดขึ้นมาจริงๆหรือเปล่านะ เหนือสิ่งอื่นใดเมื่อวานเนี่ยคุณอีลอน มัสก์ให้มาออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับน้อง Doge ก็จริงนะ แต่ว่าน้อง Doge ฮะไม่ได้ขึ้นนะ คือไม่ได้ตอบสนองกับคำพูดของอีลอนเท่าไหร่แล้วนะครับ ผมบอกแล้วว่าถ้าอีลอนจะลากขึ้นลากลงบ่อยๆเนี่ยการให้สัมภาษณ์ของอีลอนเนี่ยมันจะมีผลน้อยลงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าลากแล้วมันไม่ to the moon สักทีนะ ยิ่งใช้มุกเยอะเท่าไหร่เนี่ย เปลี่ยน เปลี่ยน Twitter เป็นอะไรนะ เป็นรูปน้องหมา แล้วมันก็พุ่งขึ้นไปนะ สุดท้ายมันกลับมาที่เดิมนะ ตลาดจะเริ่มเรียนรู้นะว่าสุดท้ายคุณก็ลากขึ้นแล้วก็ลากลงนะฮะ ผมไม่รู้คุณเป็นส่วนหนึ่งในการลากขึ้นแล้วก็ลากลงด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ว่าอ่ะแบบนี้เป็นภาพที่ผมไม่ค่อยอยากเห็นเท่าไหร่กับการที่มีใครคนหนึ่งเนี่ยพูดอะไรบางอย่างแล้วมันก็ขึ้นได้แล้วมันก็ลงได้นะครับ อยากให้มันเป็นไปตามกลไกมากกว่านะครับ ก็อยากให้เป็นคนดังที่ก็ ก็วิ่งตามปกตินะฮะ ซึ่ง ซึ่งก็เป็นนิมิตหมายที่ดีของ Doge นะ การที่ Doge เนี่ยไม่ depend กับ อีลอนมากเท่าไหร่ ผมมองว่าในระยะยาวนั่นคือพัฒนาการของ Doge นะ แสดงว่า Doge มันแข็งแกร่งมาก แข็งแกร่งมากขนาดที่ใครคนใดคนหนึ่งก็มาปั่นมันไม่ได้ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะ หรือว่ามันก็คงจะเบื่อๆกับการปั่นไปแล้วนะ ตอนนี้ก็ Doge ก็ลงมาอยู่ต่ำๆเหมือนเดิมนะ ศูนย์จุดศูนย์หกเก้าห้าหนึ่ง นะ อันนี้ราคาล่าสุดที่เรายังอ่านกันอยู่ตรงนี้นะครับ ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ แล้วก็ถ้าน้อง บี ที ซี ร่วงลงเนี่ย Doge ก็มีสิทธิ์ลงต่ออีกนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันจะหลุดไหมนะ โลนี้ก็ค่อนข้างหนักหนาพอสมควรแล้ว